กินข้าวเหรอ สบายดีพี่น้อง สวัสดีทุกคนทุกท่านนะฮะ
ไปทางใดก็ไปแหละ ก็ไปบ้านนี่แหละ
เจ๊เกาเหลานั่นเองพี่น้อง เจ้าภาพ
หากะมาฮอดพี่น้อง
ยายของนางที่เสียนั่น
เขาต้องการ
ฮะ
ไผ
ไผต้องการไผ เอาให้เฮาไป
ควนอุกควนอ้าวอยู่เนาะ
เอาให้
ร้ายมันเป็นน้ำหลาย
ล้างผัก เอาออกมาพี่นะ ออกก่อน อันนี้นะ
สาวจ่อย สาวจ่อยประจำการนี่พี่ สาวจ่อยนะ
สอมไปเขาตู้น้ำแข็งไว้ เขาก็ลวกไว้ได้หยัง ถ้าจะมันเปื่อยแบบนี้นะ ถ้ามื้ออื่นมันจะบ่ได้หลาย มันยาตุ๊กเขาแล้วมันมาล้างมันให้เรียบร้อยแล้วเนาะ
มันบ่ได้บอกว่าให้ลวก แล้วแต่มันว่า อย่าไปว่ามันบ่ให้ลวก
ทางนั้นก็สินึ่งข้าวเนาะพี่น้อง
บ้านเมืองเบิด เพิ่นผู้เดียวน่ะอยากกิน
หายหาย
กินจักคนลงท้องเบิดเรียบร้อย
หมอพักอันนี้ใช้เห็นนะ ถ้าเอาต้นหนึ่งนี่
โอ้ย
ล้างมันเลยได้อันนี้
เน่ามึง
เห็นอะไร
ใส่เข่งรถ ตั้นใส่เข่งเลย นอนก็แล้วแต่
นอนข่อยว่าเนาะ
เออ นอนก็นอน จังบ่เมื่อย
แม่ครัวซอยกันไป ทางหน้าก็สิเป็นครัว ทางนี้ก็สิเป็นครัว
วางแผนใหม่เด้อ ว่าใครสิลวกหรือว่าบ่ลวกก็ไปไว้อันใส่ถุงยางแหละ เขาอันทางน้ำแข็งบ่ ว่าได้ได
ว่ากันไป
กระสั่นกะ กระสั่นกะ กระสั่นกะตู้น้ำแข็ง
เขาทางน้ำแข็งแล้วนะ เองว่ะ เห็นอะไรอันนี้เป็นยาวขนาด
เอาบ่ได้ปอกมา
ฮัลโหล เออ มุงหลังคาหน่อยเนาะ ตูบซุ่มแซวนี่ ก็ได้ว่าเฮ็ดหยังสะดอก นี่บ่อนตำบักหุ่งนี่เองนะนี่นะ ปลาแดกนะ ปลาแดกต้มมาคักแน่แม่นบ่นี่ ครัว ทางนี้ก็จะเป็นครัวอีกพี่น้องเอ้ย ทางนั้นก็เป็นครัว ทางหลังก็เป็นครัว ทางหลังน่ะนึ่งข้าว ทางหน้าน่ะเล่นไพ่ แต่ว่าได้มีไฮโลพร้อมอีกนะ สะบัดเย็นแท้ ดารา โอ้ อีเส มึงมาแต่ไส
สวัสดีค่ะพี่น้อง นี่เป็นมือกล้องให้คุณอาวนะคะ กินข้าวเนาะ สิมาเบิ่งอีเพื่อนก่อนพี่น้องเอ้ย มาเฮ็ดหยังฮะ ว้าย อุ้ย กำลังวุ่นวายทางในครัวเฮาพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง กำลังล้างผักนะ งามเด้อตอนซื้อเนาะ มันเสือมันมาบ้านเฮา
เปียก เปียกคนเนี่ยเฮ้ย
ออกไปก่อนแม่ หนูถ่ายคลิปก่อน
เน่ากระเถา มัดกันเลย
อีเพื่อนล้างถ้วยพี่น้องเอ้ย ล้างถ้วย อีเพื่อนล้างผักเนาะ สองช่องบ่ได้อยู่นำกัน
เอาให้แน่ สามถุง
ล้างผักไว้อัน ไว้ลวกใส่พาเพลบ่
เอื้อย เขามีผู้ชาย เขาเจ้าเอาข้าวสารเข้ามาให้ในเด้อ ข้าวเบิด
อันนั้นบ่แม่นบ่ สาว ข้าวสารนี่น่ะ เป็นกระสอบสีเขียว
อ๋อ
อยู่ในนี้ เออ อู้ ใส่แบบมาเต็มเลยได้นี่
ล้างคักๆ แล้วล้างก่อน
บรรยากาศในครัวช่วยกัน
มาดีเด้อพี่น้อง
เจ้าของเฮือนน่ะก็มาพี่น้องเอ้ย ขึ้นรถจักโมงคุณอาวานนี่
ขึ้นรถ 5 โมง
5 โมงแลง มาฮอดเฮาก็ประมาณ 9 โมง 10 โมง
เออ มาฮอดเฮา
อืม เพื่อนมันบ่ว่างเวียก สาวเอื้อยคือบ่เฮ็ดซ่อย โอ้ย บ่ได้เฮ็ดซ่อยเด้
ฮะ มาแวะตลาดสะหวัน
เออ ซื้อของอยู่สะหวันลงมาเลยบ่นี่
เออ 2 ปี 2 ปี 5,900 4,900
เบิ่งอีเพื่อนมันใส่
บ่ได้ยากนะนี่ ส่งแค่เอกสารไปให้เขา เขาจัดการเอง
เขาไปส่งให้ก็ได้
กำลังปอกผักกาดเนาะพี่น้องเนาะ
งวดละ 2,000
สิลวกใส่ผักเพนผักจังหัน
เขาไปจัดการเอง แค่ส่งเอกสาร
มาแต่เช้าบ่อีเพื่อน
ฮะ
ถามอีเพื่อน มึงมาแต่เช้าบ่
มาแต่หลายมื้อ
เมื่อคืนนี้มึงนอนอยู่พี้เลยบ่
อีเพื่อนคืองามขึ้นมา
แม่มันงามขึ้นเดี๋ยวนี้นะ มันกินยาคุมถืกแพง
เครื่องสำอางมันน่ะกว่าอัน 20,000 บาท
<laughs> เท่าใดก็ บ่อีเพื่อน เท่าใดก็ 20,000 บาท
3,000 บาทจ้า
3,000
สรุปแล้วว่าผู้พัง
อันนั้นหอมบัวบ่มีบ่
พังผิดแล้วเอื้อยเจ้านั่น
สามเฮ้ย
3,000
เบิ่งเด้อ
หนูยังตกใจเครื่องสำอาง 20,000 บาทเลย <laughs> ป๊าด
ของแท้ 20,000 บาท
20,000 บาท
เช้านี่บัดห้าก็ตื่นแต่นอนเลยหูฝาด
<laughs>
3,000 กลายเป็น
3,000 กลายเป็น 20,000 มันว่าบ่ทองเนาะ
เออ เข้าใจว่า 20,000 บาท
โอ้ย บอกสิยาวๆ
20,000 3,000 20,000
เข้าใจว่า 20,000 บาทที่
หน้ามันใสเด้อ เดี๋ยวนี้นะ
ยังก็เบิดกระเป๋า 4,000 บาท เขาไปซื้ออันนั้นเบิด 3,000 บาท เริ่มเบิด
รวมเครื่องสำอางน่ะบ่ฮอดดอก 3,000 มันซื้ออย่างอื่นนำ
ที่ผมซื้อให้
FC ซื้อให้ เอาพี่น้อง คลิปหนูมันคืออวยหัวกลับหางบัดนี้
บ่มีถุงด้วยเนาะ
เตรียมผักเตรียมหยังใส่พาข้าวพาเพลเนาะ เขาจะเอาไปกินข้าวก่อนพี่น้องเอ้ย กินข้าวแล้วก็สิขึ้นไปเหนือต่อ มึงหันหน้ามาเบิ่งคักๆ ดิเพื่อน อีเพื่อน มึงหันหน้ามาเบิ่งคักๆ งามเด้อ โอ้ มันแต่งหน้าแต่งตาคักแน่พี่น้อง ตีสอง เออ เมือตี 2 อีนอนแฮงกูมา 10 โมง 11 โมงแหม มันอยู่ฮอดตี 2 พู้นมื้อคืนนี้ หนูบ่ไหว หนูอยากนอน หนูก็เลยเมือ 10 โมง 11 โมงเนี่ยหนูเมือ 5 ทุ่มบ่ หนูเมือเมื่อคืน โอเค สัมภาษณ์มาแค่นี้แหละ สิไปหากินข้าวก่อนพี่น้อง
เอามาใส่ไหมเฮ้ย ใส่กันบ่ เอาลงรถให้
พี่น้องกินแล้วบัดนี้ คือห่อคือหิวมา กินพ่อใหญ่พายเอาบ่ ประเด็นร้อนแรงอีแม่
ประเด็นอะไรอีกคะ
พ่อใหญ่พายฮ้องไห้วื้อๆ อยู่เดี๋ยวนี้นะ เออ แป๊บนึงไปเบิ่ง ยังไปเบิ่งนำกัน
โอ้ เราหายครับ แป๊บหนึ่งหายลุยๆ
พ่อข่อยกินข้าวบ่ลง
หายก็ไม่ใช่หายค่อยๆ ด้วย
โอ้ย เรา
หายเป็นวุ้ยๆ นะ
โดย เอาข้าวอีกก็เด้อ ข้าวเบิด
มาถ่าย 5 นาที
นะ
5 นาที
เดี๋ยวผมมา
กินแยกวงกับผู้บ่าวก็ได้
เออ
บ่ได้สร้างกันดอก เอื้อยคนงาม ซีคนงาม
สบายดีพี่น้อง
โอ้ย คือบ่มีชีวิตชีวานี่เนาะ
เอาสบายดีเลยเนาะ
เมื่อร้อยอีหยังก็เดียวนี่เหรอ
ซิมปลาปัวบ่ ประเด็นมัน
ประเด็นมันมีคู่มื้อเลย ให้พวกไปเกลือเป็ดพวกให้จ้าง ที่จะมาถูกทรมานหัวใจบ่มีเงินจ้างผัวคู่มื้อ
บ่ จะคือบ่ค้อนใส่โลด บ่ได้ดอกแพงผัวเนาะ
น้ำกี่ร้อยนี่ขาว
ผัวฮักผัวแพงเฮ้ย ก็แพงตัวผัวให้
มันจันทร์กูมื้อบ่สี
บ่ แล้วจ้างในทุกมื้ออยู่
ว่าบ่ส่ง ฮะ ว่าบ่ส่งจ้า
แม่นบ่วะ
จริงเหรอซี คู่มื้อบ่
เออ เราเงือกหัวอยู่
มันก็มีอารมณ์นะโซ กูนึกว่ามันไปโซนแบบนั้นจริง
ผู้ถามได้ซะบัดนี้ ผู้ถามได้จัดทุกมื้อบ่
จัดทุกมื้อบ่เขาถาม
ผู้กลางนะ ผู้กลางนะ ถามผู้กลางนั่น
ผู้ถาม ผู้ถามได้บัดนี้ คือนางนี่ผู้ถาม
ตีนยันมันยังบ่ตื่น
<laughs>
พวกนั้นมันนอนก้น หาเฮ้ย
บ่อยร้อย
ตีนยันยังบ่ตีนไง
นอนเผาขนมหลอดบ่ตี ยัน
เมื่อยเด้
พวกมันนอนอยู่
นอน
เพราะว่ากันอยากให้สะกิด เมื่อยจะสะกิด ตีนยันยังบ่ตีน เมื่อยยันแล้วก็อย่าแล้วเว้ย
มันเมื่อยยัน
เว้ย อารมณ์มันกำลังดีๆเนาะ ไปเมื่อยยันมันก็เศร้าเลย เป็นอารมณ์เสียแล้ว
มันก็หายไปแล้ว ตัวนี้จักเสด็จไปใส่บ่
เฮ้ย
ไม่ไหวจริงๆ นะ
มึงนอนจะนอนมึงตายจะมาแล้ว
ตัดเลยบ่
คือนางใครเนี่ยบอกค่ะ แล้วนางบอกบ่ได้ค่ะ